นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กับขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยเนาะ นี่ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็อากาศยามเช้าก็แจ่มใสดีนะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะ ก็อาศัยเหตุปัจจัยในทุกวันก็ค่อยๆเพียรปฏิบัติไป อากาศจะดีไม่ดีไม่ได้ขึ้น ก็มาอยู่กับสภาพจิตใจนะ เรียนรู้อย่างเดียว ดีบ้างไม่ดีบ้าง วันคืนก็ล่วงไปอยู่ดี ก็พึงเจริญไว้นะ อะไรที่จะเป็นบุญ เป็นกุศล ในวันวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดไป ตื่นเช้ามาก็ขวนขวายเนี่ย ทำบุญตักบาตร ได้นำภัตตาหารมาถวาย นะ เป็นสังฆทานเนี่ย ให้พระภิกษุ หรือนักบวชก็ตาม ก็ได้ ใช้นะ ได้บริโภค ที่เห็นท่านไม่ได้ทำอาหารได้เองเนี่ยก็ ก็เรียกว่าญาติโยมก็ขวนขวายเนาะ พุทธบริษัทเนี่ยก็สำคัญ ตั้งแต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายก็รู้หน้าที่ตัวเอง เป็นพระเราก็ตั้งใจศึกษานะ เรื่องศึกษานี่ก็สำคัญ เรื่องศึกษาเรื่องการปฏิบัติ เห็นเขาศึกษาในรวมเรื่องการปฏิบัติไว้ในตัวเนี่ย ศึกษาท่านไม่ได้ อ่านไม่ได้ฟังอย่างเดียวเนี่ย ปฏิบัติด้วย เป็นญาติโยมข้าราชฆราวาสเนี่ยเห็น เรียกว่าท่านไม่ได้ทำอาหารเองเนี่ยก็ขวนขวายเนี่ย นี่คือเหตุปัจจัยในทุกวันเนี่ยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลได้ตลอด แม้จะไม่ได้ทำเองเนี่ยคือ ก็ขวนขวายนะทุกเรื่องมันต้องขวนขวายทั้งหมดนะจิตต้องขยับทั้งหมด คืออยู่ นิ่งๆเนี่ยบุญไม่เกิด นะก็ใช้ความภาคเพียรพยายามนั่นแหละ ก็ของพวกนี้นะเราลงแรงเนี่ยลงกายลงใจไว้เนี่ย มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนะ นะสุดท้ายผู้ได้รับประโยชน์ก็ตัวเราเองนั่นแหละ คือจิตเขามีความคุ้นในการทำทาน ในการทำบุญทำกุศล นั่นคือสุคตินี่ก็เป็นอันหวังได้ ว่าที่ไปเนี่ยมันก็มาจากเหตุที่อยู่ในปัจจุบัน เราชอบอยู่ที่ไหนกัน แต่บางคนดีหน่อยชอบเข้าวัดเข้าวาชอบฟังธรรมชอบปฏิบัติ ก็ที่ไปนะ ที่ไปก็ ถ้าดีอย่างยิ่งเลยเนี่ยก็ปฏิบัติ ที่ไปคือที่ปฏิบัติ ที่ไปในภายภาคหน้าถ้าปฏิบัติจนดับทุกข์ได้เนี่ยก็ คือแจ้งในมรรคผลนิพพาน เนี่ยอันนี้เป็นเรียกว่าสิ่งอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา คือประเสริฐกว่านี้ไม่มีนะ หรือถ้ากิเลสยังไม่หมด คือความเห็นผิดยังไม่หมดเนี่ย ก็ยังดีเนี่ย ถ้าได้สมาธิบ้าง นะก็ไปเกิดเป็นพรหม แต่ก็ยังดีนะ มีเรียกว่ามีความสุข มีความสุขเป็นเครื่องอยู่เนี่ยมันยังดีนะ อยู่ด้วยสมาธิด้วยฌาน ดีกว่าเยอะนะ นะแต่ถ้าไม่สำเร็จฌาน ก็ทำบุญทำกุศลไว้มากนะ ก็เทวดา ก็ลดหลั่นกันไปตามลำดับชั้น ซึ่งตามลำดับชั้นมันก็อยู่ที่ความละเอียดความประณีตของจิตนั่นแหละ คือดูได้นะ บางคนเรียกว่าทำทาน ทำทานประณีตมาก ก็จิตประณีตไปไหนได้ก็ไปเนี่ยสุคติ สุคติก็เป็นที่หวัง แต่แม้ว่าเป็นมนุษย์ก็ตาม มนุษย์เองก็ยังนับว่าอยู่ในสุคติ ไม่ใช่ทุคตินะ มนุษย์เนี่ย สุคติตรงที่ว่ามันปฏิบัติได้ จะให้ทานก็ทำได้ จะรักษาศีลก็ทำได้ หรือจะภาวนา จะภาวนาเนี่ยให้ เขาเรียกว่าดับทุกข์กันไปให้หมดเลยเนี่ย เนี่ยก็ยังทำได้ ในอยู่ในมนุษย์ทั้งนั้น เป็นเทวดา เป็นพรหมเนี่ยทำได้ไหม ปฏิบัติภาวนา คือทำได้นะ แต่ ถ้าไม่เคยเนี่ยฝึกตอนเป็นมนุษย์ไว้เนี่ย ด้วยความที่ความสุขเนี่ย เขาก็มีรสอร่อยของเขาอยู่เนี่ย เหมือนดู วิถีชีวิตชาวโลกก็ได้ บางคนเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองมาก คืออยู่สบายเลยเนี่ย สบายแบบว่าทั้งชาติไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้ ถามว่ามี กี่คนเชียวล่ะที่เขาเออ เห็นว่าเราก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขสบายนั่นเนี่ย เรามาปฏิบัติธรรมดีกว่า มันน้อย มันน้อยมากเลยนะ มันน้อยคนจนแบบว่ามันนับตัวได้เลยนะ นี่คือความสุขเขามีรสอร่อยเขาอยู่เนี่ย แต่เหมือนกันเลยนะ จะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ถ้ายังเจอความสุขแบบนี้อยู่และไม่เคยเรียกว่ามีพื้นฐาน ที่ดีเนี่ย ทางสัมมาทิฏฐิในจิตใจไว้นะ คือถ้าไปเกิดในสุคติก็ตาม ก็จะเสวยแต่ความสุขเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมันต้องดิ้นรนขวนขวายไปต่อเนี่ย ไม่ได้เห็นว่าทุกข์ในสุขมันยังมี แต่จะเห็นว่าสุขก็เออ ก็สุขก็สบายดีนี่ ยังประมาทในการอยู่เนี่ย ยังไม่เห็นว่าของพวกนี้เนี่ยเดี๋ยว มันอยู่ไม่นานหรอก แต่แต่บางทีเนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้มีพื้น ในสัมมาทิฏฐิไว้เนี่ย ก็จะเห็นว่าของพวกนี้กลายเป็นของเที่ยงไปก็ได้ นะดูอย่างพรหมนะกัน พรหมเองก็คือผู้ที่เรียกว่าสำเร็จฌานนะ ได้ฌานในระดับต่างๆเนี่ย ปฐมฌานบ้าง ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ก็ไปเกิดตามลำดับ คือเอาแค่ว่าปฐมฌานเองก็ตามเนี่ยยังอยู่กันนานมาก อายุเนี่ยนาน ยืนนาน จนบางทีบางตนเนี่ยท่านก็เข้าใจว่า อันเนี้ยพระนิพพานแล้วเนี่ย เพราะว่ามันนานมาก เห็นคนอื่นเขาเกิดเกิดดับดับเนี่ย เกิดไปตายไป เวียนกันอยู่อย่างนี้เนี่ย แต่ว่าตัวเองยังอยู่เนี่ย ยังไม่ไปไหนสักทีเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเที่ยงแท้เนี่ย เนี่ย อันนี้แหละมันไม่แน่ไม่นอน แต่ไปเข้าใจว่าอยู่มานานๆเนี่ย บางทีเอ๊ะเราเองเนี่ยก็สุขสบายดีแล้วเนี่ย มัน ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย คือมนุษย์เนี่ยดีกว่ามาก ดีกว่ามากตรงที่เรียกว่าปฏิบัติ ได้ จะบอกว่าง่ายมันก็ง่ายนะ แต่ยากมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าทุกข์เนี่ย คือมันดูที่ตัวทุกข์เนี่ย มนุษย์เนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่าเห็นทุกข์ได้ง่าย แต่ทุกข์เกินไป ทุกข์มากเกินไปก็ไม่ไหว ไอ้สำคัญเนี่ยจะไปบังคับให้ทุกข์เนี่ยมันพอดี กับที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันทำไม่ได้นะ เพราะของพวกนี้เนี่ยมันมาตามเหตุ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจิตใจเรา มันไม่ได้ถามเราว่าเออใจเราพร้อมรับขนาดไหน นะมันจะได้เปิดก๊อกเนี่ยทุกข์ค่อยๆไหลมาตามนั้นเนี่ยมันมาไม่ได้ มันมามันก็มาเลย มันมาตามเหตุ มันอยู่ที่จิตใจเราเองเนี่ยแหละ เขาเรียกว่า ฝึกไว้ดีไหม ถ้าฝึกไว้ดียกระดับจิตใจไว้ดี ทุกข์ที่มาในแต่ละขั้นก็เป็นบาทฐานของปัญญาทั้งนั้น แต่ถ้าไม่ฝึกล่ะ ถ้าไม่เคยฝึกไว้เลยเนี่ย ทุกข์ที่มาก็เป็นเครื่องที่มันหน่วงจิตนะ มันชวนให้จิตมันทุกข์ ชวนให้จิตเขาเศร้า ชวนให้จิตเขาซึม นี่มันจะเป็นไปแบบนี้เนี่ย ธรรมชาติทั้งนั้น แต่ไม่ได้เห็นเนี่ยว่าของเหล่านี้เป็นธรรมชาติ พอไม่เห็นว่าของเหล่านี้เป็นธรรมชาติเนี่ย ทุกข์มันก็กัดกินในใจเนี่ย พอกัดกินในใจแล้วมันหนีไม่ได้ มันออกไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้หนทางเนี่ย เขาเรียกว่าไอ้ความไม่รู้เนี่ยตัวพาวนเลย พอฝึกปฏิบัติไประยะหนึ่งในปัญญาค่อยๆเกิด พอปัญญาเขาเกิดแล้วก็จะไม่ต้องมี คำพูดอะไรมากนะ ปัญญาเกิดยังไงก็เกิดจากการค่อยๆเห็นทุกข์เนี่ย เออ มันก็คงเปลี่ยนแปลงเนาะ เห็นสภาพตามตามจริงเนี่ย กายใจก็คงเปลี่ยนแปลงนะ ธรรมดาทั้งนั้น เป็นสภาพที่มันทนอยู่ในตัวไม่ได้ แล้วไม่เคยสั่งอะไรด้วย หรือจะสั่งก็ตามแต่ลองสั่งดูก็ได้ สั่งได้มันก็ไม่ได้เป็นไปดังใจสั่ง นี่แหละของที่มันเป็นสัจธรรมความจริง ถ้าจิตสั่งได้เนี่ย ถ้าสั่งได้จริงนะ สั่งไปเลยให้มันพ้นทุกข์ไปเลยเนี่ยง่ายกว่า ไม่ต้องปฏิบัติภาวนากันให้เหนื่อยหรอก ก็สั่งดู สั่งไปก็รู้ว่าเออ มันก็ทำไม่ได้ ถ้าทำได้สั่งไปแล้วนะโยมไม่ต้องมาทำอะไรให้มันเหนื่อย จิตเหนื่อยใจขนาดนี้ แต่แต่เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ต้องทนต้องดูเนี่ย ต้องสังเกตเรื่อยๆ สังเกตจนเออ จริงอย่างที่เขาแสดง ไม่ได้จริงอย่างใจบอก แต่จริงอย่างที่ธรรมชาติเขาแสดง แล้วมันก็จะเงียบ เออ ยอมละ ไม่อะไรละ ไม่ค้านด้วยละ เพราะว่ามันค้านไม่ได้ ไอ้ตัวค้านนี่ความคิดเราทั้งนั้น รู้สึกไปเองเนี่ย มันก็เลยคิดแบบนี้เนี่ย ก็ต้องอาศัยเนี่ยความพยายามนะ ความพยายามก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ถูก แต่จะไม่เหนื่อยมาก ในการปฏิบัติถ้ามันไม่มีตัวขี้เกียจ แต่ตัวขี้เกียจเนี่ยล้างไว้หมด นะ คือภาวนาไปเนี่ย สำคัญเลยคือเนี่ย ทุกข์มันมาอยู่แล้วเนี่ย นะ ทุกข์มันมาอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ว่าเออ ปฏิบัติไปแล้วทำไมทุกข์มันค่อยๆเยอะขึ้นนะ จริงทุกข์มันมาอยู่แล้ว บางทีระดับปัญญามันเขาเรียกว่า มันเห็นทุกข์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทุกข์หนักๆมันค่อยๆเบาลงไป ทุกข์ละเอียดมันก็ง่ายขึ้น เนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าทำความสะอาดแล้วกัน คือบางทีเนี่ยกองขยะมันโปะผิวหน้าอยู่เนี่ย กองเรียกว่ากองใหญ่เลยนะ คนไปดูเนี่ย จะเก็บขยะนะ ก็จะเห็นว่าเออขยะมันก็เยอะ พอเก็บออกเก็บออกเรื่อยๆเนี่ย ไอ้กองใหญ่ๆมันเริ่มเยอะแล้ว ก็จะเริ่มเห็นว่าเออมันค่อยๆมีคราบเนี่ย คราบที่มันทิ้งไว้เนี่ย ตามผนังตามพื้นเนี่ย ในคราบเนี่ยเยอะ คราบหยากไย่เนี่ยเยอะ คราบเรียกว่าคราบ คือของที่มันดูจะเล็กน้อยเนี่ย แต่มันเยอะนะ เออ ก็การปฏิบัติภาวนาก็มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเนี่ย เอาเรียกว่าของหยาบๆออกก่อน นะ คืออะไรที่มันเป็นของหยาบๆเนี่ย เพียรละไว้ ละไว้เนี่ยจะดีนะ ชีวิตมันจะสบายกว่าเยอะนะ จริงชีวิตก็หลายฆราวาสนะ เรื่องภาษากระทบเนี่ยเยอะ ก็ต้องฝึกเตรียมจิตเตรียมใจไว้เหมือนกันเนี่ย เพราะถ้าไม่อย่างนั้น คือทุกข์มันเติมได้โดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันเติมได้ง่ายด้วย ท่านจึงมีเนี่ย พระพุทธพจน์ไว้นะ ตรัสไว้ คือเวลาเราเจอเรื่องแต่ละเรื่องในชีวิตนะ หรือคนก็ตามเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะมากไปนะ ให้สังเกตเท่าทันอารมณ์ตัวเองก็ได้ แต่พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่มีไหมวันหนึ่ง วันหนึ่งเชื่อเลยนะต้องมีนะ เรื่องการ เรื่องความโกรธเนี่ย เนี่ย คนเขาพูดไม่ดีบ้าง คนเข้ามาด่ามาว่าบ้าง นะคือมันก็ตามคนเขานั่นแหละ เราคุมไม่ได้หรอก จิตตัวเองเรายังคุมไม่ได้เลย จะไปบอกให้คนอื่นเขาเป็นไปดังใจเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ แต่สำคัญคือ เออ ถ้ามันมีเรื่องกระทบแล้วทำยังไงล่ะ ก็ตามที่พระองค์ตรัสเนี่ย ก็พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ มันเหมือนจะง่ายนะ เออ คนเขาโกรธมาชนะไงดีล่ะ ไม่ ไม่ใช่ว่าเอาโกรธเนี่ย เออ ซัดกันไปซัดกันมาไม่จบนะโยม เราดูก็ได้ ดูง่ายๆ ดูหมาดูแมว มันเห่ากันไปเห่ากันมา มันมีตัวไหนยอมไหมล่ะ เออ มันก็ไม่มีนะ มันก็ไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่าตัวหนึ่งมันจะเปิดสักทีหนึ่ง เปิดคือว่ามันเริ่มกัดอะ เริ่มกัดปุ๊บมันก็กัดตอบเนี่ย นี่คือมันจะจบยังไงนะ จบกันที่ว่าตัวไหนเรียกว่าเจ็บหนัก ตัวไหนหนี ก็ว่ากันไป แล้วมันก็มาต่ออีกนะ แผลมันดีขึ้น มันก็มากัดกันต่ออีก เนี่ยมันไม่จบหรอก แต่พอมาผูกจิตผูกอาฆาตกันน่ะ ยาวเลย จะไม่แปลกใจเลยทำไมคนหนึ่งเนี่ยเกิดมา เอ๊ะ รู้สึก เจอคนนั้นแล้วไม่ชอบหน้ากัน เชื่อเลยว่าเคยไปตีกันไว้นะ เคยไม่ชอบกันไว้ ทำกรรมร่วมกันไว้ แต่ดูเรื่องนี้อย่าไปดูเป็นเรื่องเล็กนะ ดูตัวอย่างพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้าท่าน คือผูกจิตอาฆาตแค่ครั้งเดียวเนี่ย ชาติหนึ่งเคยเจอกันเนี่ย ผูกจิตอาฆาตไว้ แล้วหลังจากนั้นแหละมหากาพย์เลยนะ มหากาพย์กองทุกข์เลยนะ พระเทวทัตท่านน่ะ คือยาวจนไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนี่ย อย่าไปประมาทนะเนี่ย ดีแล้วนะ แต่เหมือนเนี่ยพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเนี่ย จะเข้าใจเลยว่าอดกลั้นไว้ดีสุด อย่าให้มันออกมาเลย ถ้ามันออกมาก็ เออ ข่มไว้นะ ทำได้ทุกวิถีทางทำไปก่อน เพราะว่าไม่คุ้ม ดูผลระยะยาวแล้วไม่คุ้มหรอก เออ แล้วก็นี่แหละ แต่ถามว่าทำยังไงดีก็เนี่ยอุบายก็เยอะ มองว่าเมตตาก็ได้ เมตตานี่ก็ช่วยได้เยอะนะ ช่วยคลายได้เยอะ เออ เราเอง เขาเองก็เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ ที่เขาเป็นอยู่ก็ทุกข์เหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันหรอก ถ้าเราเองอยู่ในสถานการณ์แบบเขา อาจจะทุกข์แบบเขาก็ได้ อาจจะโกรธแบบเขาก็ได้ ใจเขาใจเราก็ช่วยนะ หลากหลายแง่มุม หลากหลายอุบาย แต่ดูได้ว่าที่เขาทำเนี่ย ที่เขาทำให้เราโกรธเนี่ยคืออะไร แต่ถ้ามองในสภาพปรมัตถธรรมหน่อย เขาด่าหรือเปล่า ด่าเป็นยังไง เสียงกระทบปุ๊บ ใจมันไหว ทำไมใจหวั่นไหวล่ะ ก็มันมีอุปทานน่ะ ว่าเขาด่าเราเนี่ย เออ ถ้าไม่มีเราก็ดีนะ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราก็ดี เนี่ย อุบายปัญญาเนี่ยมันก็พลิกกันได้เรื่อยๆ อยู่ที่ระดับภูมิจิตภูมิธรรมณขณะนั้น ทุกอุบายใช้ได้หมด พอมันเขาเรียกว่าแจ้งในเรื่องหนึ่งแหละ เรื่องไหนที่ไม่แจ้ง มันก็จะไปแกะในเรื่องนั้น คือมันจะไปติดในเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ค่อยทำ แต่หลักสำคัญคือเนี่ย ชนะได้นะ มันจะไม่เหมือน คือถ้าเข้าใจว่าเนี่ย ยิ่งคนในยุคนี้ด้วย หรือแม้แต่เด็กๆเล็กๆมาเกิดมาเนี่ย คือภาษากระทบมันเยอะ เล่นเกมก็ตามนะ จริงเล่นเกมไม่ใช่ผิดนะโยม เกมเด็กเขาก็เล่นไป แต่ไม่เท่าทันน่ะ ไม่เท่าทันจิตใจที่มันเกิดระหว่างการเล่นน่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าต้องดูให้ดี เล่นเกมเนี่ยบางทีเล่นกับเพื่อน แต่ธรรมดานะ เล่นเกมมันมีการการแข่งขันน่ะ แข่งขันปุ๊บมันก็ต้อง คือเนี่ย มันต้องชนะน่ะ เล่นเกมแล้วหัวร้อนเนี่ย มีนะในยุคนี้เป็นเรื่องปกติ แต่อย่าไปมองเป็นเรื่องปกตินะ เออ ถ้ามองว่าความโกรธเป็นเรื่องปกติเมื่อไหร่เนี่ย ยุ่งเลยนะ เราจะไม่รู้สึกว่าไอ้ของพวกนี้เป็นของแปลกปลอมอะไร ไม่ได้ มันจะไม่รู้สึกว่าของพวกนี้เป็นของที่มันจะนำมาซึ่งทุกข์ในภายหลัง ก็ต้องค่อยๆเนี่ย อาศัยเนี่ยพวกนี้ดู ให้เลี้ยงไว้ก่อนว่าความโกรธพวกนี้ไม่ใช่เรื่องดี ไม่อย่างนั้นท่านไม่ตรัสมาหรอกว่าพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ความไม่โกรธนะมีหลากหลายนะ หลากหลายอุบาย ลองหาดู หาดูว่าอันไหนมันใช้ได้นะ เรื่องปัญญาเนี่ยต้องฝึกนะ ฝึกใช้ฝึกกลั่นกรองด้วยตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาได้ยินได้ฟังปุ๊บ เออ คือถ้าได้ยินได้ฟังเนี่ยมันดีนะ แต่ว่าสถานการณ์จริงมันยังไม่ได้มาใช้เองเนี่ย มันจะยังไม่เกิดเป็นปัญญาเฉพาะตนนะ ยังไม่เกิดเป็นปัญญาเฉพาะตนเลยของพวกนี้มันก็เหมือนเป็นสัญญาไป เป็นสัญญาเป็นความจำอะไรที่มันจะมาแล้วมันก็ไป ยังไม่เกิดเป็นปัญญาจริงๆไม่เกิดแก่จิต เนี่ยต้องค่อยทำเหมือนกัน พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีนะด้วยความดี เนี่ยเพียรนะ อะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลนะเพียรไว้ก่อน ให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยความดีทั้งนั้น ถ้ามีคนไม่ดีเข้ามาล่ะ ก็จริงไม่ ก็ชนะเขาด้วยความไม่ดีนะ บางทีเงียบเนี่ย เงียบเนี่ยชนะทุกเรื่อง เขาจะตีเขาจะว่าอะไร เออ ทำไปเลยนะ เออ เราเองขอไม่อะไรดีกว่านะ แต่ไม่อะไรด้วยความเข้าใจนะ ไม่ใช่อะไรด้วย ไม่ใช่ว่าเราไปไม่อะไรกับเขาด้วย เออ ด้วยทิฏฐิมานะไปอีก เออ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ถูก คือ เออ ทำไปเถอะนะ เดี๋ยวแกก็ทุกข์เองเนี่ย มันเหมือนว่ามันมีทิฏฐิมานะตัวหนึ่งเนี่ยไปกดไปข่มเขาเนี่ย มองด้วยความเมตตาเนี่ย เมตตาเนี่ยสลายหมด เออ ก็ให้เรียนรู้นะ ค่อยๆเรียนรู้นะ เดี๋ยว คือมีปัญหาอะไรก็มาบอกแล้วกัน ก็พร้อมจะช่วยเนี่ย คือเมตตาอย่างห่างๆเนี่ยช่วยได้ แต่พึงชนะคนที่เขาตระหนี่เนี่ยด้วยการให้ ใครไม่ให้ทาน ก็ไม่ใช่ไปไปข่มเขาเนี่ย จริงมันจะมีแง่มุมหนึ่งคือชาวพุทธ บางทีเข้าใจว่าตัวเองปฏิบัติดีแต่จะไปข่มเขา เห็นคนนั้นเขาไม่รักษาศีล ไม่ทำบุญให้ทาน ดีจะไปข่มเขา เออ นี่ไม่ทำทานบ้างเหรอเนี่ย เดี๋ยวตายไปมีอะไรกินล่ะ ก็เนี่ยปรับเลยนะ ไม่ถูกนะ ใครๆเคยเจอคนประเภทนี้ก็จะรู้ว่าเออเหนื่อยแฮะ หรือถ้าเราเคยเป็นคนประเภทนี้ก็จะรู้ว่าเออเราปรับตัวดีกว่า นะใช้ได้ทั้งสองแง่เลยนะ ว่าเออแต่เขาไม่เคยให้ ชนะคนตนีก็ลองให้ดูเออมา มากินด้วยกันดูเอานี่ไปเอาไปลอง ก็แบ่งปันแต่ชนะด้วยการให้ เนี่ยก็ เนี่ยแหละการปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันไม่ได้ มีอะไรที่มันมากไปกว่าการเจริญกุศลนะ เนี่ยก็วันไหนใครทำได้ดีก็ดีแล้วแล้วก็ทำต่อ ใครรู้สึกว่าทำไม่ดีเฮ้ยวันนี้ แย่จังเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรต้องไปทุกข์กับมันนะ ก็เรียนรู้ได้ค่อยหาอุบายไปได้ มันมีเหตุอะไรที่พัฒนาได้อีกล่ะมีเหตุอะไรที่มันทำให้วันนี้มันรู้สึกไม่ค่อยดี เนี่ยอาศัยโยนิโสมนสิการเนี่ยค่อยๆ บ่มไปนะมันเป็นการเจริญทั้ง ปัญญาไปในตัว เรื่องราวที่มันกระทบในชีวิตมันจะได้ไม่สูญเปล่าไป เจอทุกข์กระทบแต่ละครั้งเออก็ได้เรียนรู้นะ ได้กำหนดรู้และได้รู้อะไรเป็นเหตุ และรู้ได้ว่าอะไรควรละ อะไรควรเจริญ เนี่ยอริยสัจก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ คือใช้ได้นะแม้ว่าบางทีมันจะดูเป็นฟากความคิด ซะมากแต่คิดว่าหน่อยมันก็ยังดีกว่าโยมนะ คือยิ่งถ้าคิดไว้ ล่วงหน้าเนี่ยพอมาเจอสถานการณ์จริงปุ๊บไอ้ตรงนี้แหละไม่ทันคิดละ เราไปดูก็ได้ไอ้ตอนโกรธเนี่ย มันไม่ได้มี ใคร มาถามนะเออจะโกรธไหมจะโกรธไหม ถ้ามันโกรธปุ๊บมันดันขึ้นมาเลยเนี่ยแล้วไอ้ถ้ามันโกรธมาปุ๊บ เรามีอุบายเนี่ยมาจัดการเนี่ย มาตัดทอนมันในขณะนั้นๆเนี่ย คือปัญญาจะค่อยๆเกิดนะปัญญาค่อยๆเกิดจะเห็นได้ว่านี่ความทุกข์มันทั้งนั้น ที่มันดันอยู่เนี่ยเชื้อทุกข์ทั้งนั้นเป็นความทุกข์ทั้งนั้น อุบายที่มันจะดับได้ก็จะเห็นว่าเนี่ยหนทางในการปฏิบัติ แล้วพอมันตัดได้เรื่อยๆ คือความโกรธมันจะอยู่ได้สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆกุศลจะมาแทนที่ได้มากขึ้น อนุสัยมันจะค่อยๆโดนล้างไปในตัว คือทนน่ะ ตัวทนเนี่ยแหละช่วยได้เยอะ เห็นแล้วมันความโกรธมันดันปี๊ดขึ้นมาในจิต เออ เออ ทนไว้ ข่มไว้ จะเห็นนะว่าอันเนี้ยทุกข์ทั้งนั้น ข่มไว้ก่อน พอครั้งหน้ามัน มันดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะค่อยเบาลงเบาลง พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเงียบ มันไม่รู้จะดันขึ้นมาทำไม ดันขึ้นมาให้ตัด ให้ต้องหาอุบายตัดทำไมเนี่ย นี่ก็ค่อยๆเผชิญไปนะ ในแต่ละวันให้เรียนรู้แล้วกันน่ะ เป็นบทเรียนในธรรมะ นะ จะได้ไม่ไปติดข้องนะครับ เป็นความเป็นตัวตนบุคคลอะไรเขา มองให้ว่าคนอื่นเขาเจอแบบนี้ เขาก็ทุกข์แบบนี้ได้ เราเองถ้าเจอแบบเขา เราก็ทุกข์แบบนั้นได้ อาจจะโกรธแบบเขา โกรธมากกว่าเขาก็ได้ จะได้มองกลางๆไว้นะ จะได้เป็นอุบายในการพัฒนายกระดับจิตใจแล้วกัน นะ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้